สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพามาทำขนมไทยกันค่ะ ทองหยิบนะคะ เป็นขนมไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะ และเป็นหนึ่งในขนมมงคล เก้า อย่างนะคะ ที่ใช้ในพิธีมงคลต่างๆค่ะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งได้ตามชอบค่ะ ถ้าไม่ตกแต่งก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ เตรียมอุปกรณ์ในการทำค่ะ ริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ตกแต่งขนมด้วยนะคะ ด้วยสังวาลย์ดอกไม้สีทองแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นเลื่อมดอกไม้ค่ะ หรือจะเป็นขั้วพิกุลได้นะคะ เลือกตามใจชอบได้เลยค่ะ เตรียมกรรไกรค่ะ เหรียญค่ะ และเราติดด้วย ปีนกาวนะคะ และเราติดด้วยปืนกาวค่ะ ตัดริบบิ้นที่ความยาว ยี่สิบหก นิ้ว จำนวน สาม เส้นด้วยกันนะคะ มาเริ่มการพับกันค่ะ เราจะใช้ริบบิ้น สาม สีที่แตกต่างกันในการพับให้ดูนะคะ เพื่อจะได้มองเห็นเส้นชัดเจนค่ะ ให้เราพับนะคะ เหลื่อมกันอยู่ที่ประมาณนิ้วหนึ่งค่ะ เราจะใช้เส้นที่ยาวกว่านะคะ ไว้ด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาสองเส้นค่ะ ถือไว้นะคะ ซ้ายกับขวานะคะ ให้เราเอาเส้นข้างขวานะคะ คล้องเข้ากับข้างซ้ายค่ะ ต่อมาหยิบมาอีกเส้นนะคะ สอดเข้าไปในช่องนะคะ ของเส้นแรกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาคล้องเข้ากับเส้นที่สองค่ะ จะเราจะทำเป็นฐานสามกันนะคะ จากนั้นจัดให้กระชับค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำฐานหกกันค่ะ เราจะใช้เฉพาะเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นนะคะ เริ่มจากเส้นนี้ก่อนค่ะ พาดทับขึ้นไปค่ะ และเอาเส้นนี้นะคะ พาดทับขึ้นมาค่ะ แบบนี้ค่ะ และเอาเส้นนี้นะคะ พาดทับไปค่ะ สำหรับเส้นนี้นะคะ เราจะมาสอดในช่องค่ะ จะมีช่องให้สอดที่อยู่ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปแล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใช้เส้นริบบิ้นสามเส้นกันค่ะ ให้เลือกมาสามเส้นนะคะ ให้เราหยิบเส้นแรกตั้งขึ้นมาค่ะ และเส้นที่สองนะคะ ทับไปค่ะ และเส้นที่สามทับไปค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้เส้นที่อยู่ล่างสุดนะคะ ดึงลงมาค่ะ แล้วก็เอาเส้นถัดมานะคะ พาดทับขึ้นไปแทนค่ะ แบบนี้ ต่อมาเส้นนี้นะคะ ดึงลงมาเหมือนกันค่ะ สลับกันนะคะ จนครบทั้งสามเส้นค่ะ จะเหลือเส้นด้านบนสามเส้นแบบนี้นะคะ ให้เราใช้เส้นด้านล่างดึงลงมาค่ะ แล้วก็เส้นที่สองนะคะ สอดเข้าไปในช่องแรกค่ะ ด้านบนแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ และเส้นนี้เราจะสอดเข้าไปในช่องนะคะ ใต้เส้นแบบนี้นะคะ โผล่ในช่องถัดมาค่ะ จากนั้นให้เราจัดเส้นริบบิ้นให้กระชับค่ะต่อมานะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ให้เราจัดเส้นริบบิ้นให้กระชับค่ะให้เราเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เรานับไปด้วยกันสองเส้นค่ะ แล้วก็พาดทับไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเก็บไว้ก่อนด้านหลังค่ะ เส้นถัดมาค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ข้ามไปสองเส้นนะคะ ทำไปเรื่อยนะคะ ค่ะ ทำไปเรื่อยจนครบนะคะต่อมานะคะ เราจะเหลือเส้นริบบิ้นด้วยกันสองเส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ สองเส้นนี้เราจะใช้มาสอดในช่องนะคะ ค่ะ สอดเข้าไปค่ะ ตรงนี้นะคะ และเส้นต่อมาสอดเข้าไปนะคะ ช่องเดียวกันกับช่องแรกเป็นด้านบนแบบนี้ โผล่ในรูถัดมาแบบนี้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถนำเหรียญนะคะ ถ้าต้องการใส่เหรียญสามารถใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราจัดเส้นริบบิ้นให้กระชับค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาแบบนี้ค่ะ จัดให้กระชับนะคะ และต่อมาในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเก็บเส้นริบบิ้นด้วยกันค่ะ เราเริ่มจากเส้นนี้นะคะ สอดใต้เส้นริบบิ้นนะคะ ตามลายของมันเลยค่ะ ไล่สอดไปเรื่อยนะคะ จนครบทั้งหกเส้นค่ะ เมื่อครบทั้งหกเส้นแล้วนะคะ ให้เราไล่จัดเส้นริบบิ้นนะคะ แต่ละเส้นให้กระชับค่ะ เมื่อเราจัดเส้นริบบิ้นให้กระชับแล้วนะคะ ให้พลิกกลับด้านมาค่ะ สำหรับด้านนี้นะคะ ให้เราเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนค่ะ เราเลือกเป็นเส้นนี้นะคะ จากนั้นให้เราโค้งนะคะ มาทางด้านนี้ค่ะ แล้วก็ โค้งกลับไปค่ะ เราจะมาสอดตรงหน้าเส้นของเส้นมันเองนะคะ สอดใต้เส้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราดึงไปนะคะ ให้กระชับ จะเป็นกลีบแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เส้นถัดมาทำเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ จะได้เป็นกลีบแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อมานะคะ โค้งมาแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ จะสอดใต้เส้นนะคะ หน้าเส้นของมันเองค่ะ เราทำไปเรื่อยนะคะ จนครบทุกเส้นค่ะ พอครบทุกเส้นแล้วนะคะ ให้เราพลิกมาดูด้านนี้ค่ะ สำหรับด้านนี้นะคะ ให้เราเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งมาก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกมาเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ เราเลือกเป็นเส้นนี้นะคะ เราจะเอาเส้นนี้นะคะ มาโค้งใต้เส้นถัดมาค่ะ โค้งมาใต้เส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราโค้งอ้อมมาค่ะ แล้วก็มาสอดข้างหน้าเส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ มันจะมีช่องให้สอดตรงนี้ค่ะ โค้งมานะคะ แล้วก็สอดแบบนี้ค่ะ จะสอดแบบนี้นะคะ แล้วมันจะมาโผล่ด้านนี้ค่ะ ดูอีกทีนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งมานะคะ งอเส้นริบบิ้นโค้งมาแบบนี้ มาสอดหน้าเส้นของเส้นถัดมาค่ะ จะอยู่ช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาโผล่ด้านนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ทำตรงนี้ให้มันโค้งๆนะคะ เป็นจีบสวยงามค่ะ และเส้นถัดมานะคะ ก็จะเป็นเส้นนี้ค่ะ เราจะเอาเส้นนี้มานะคะ แล้วก็โค้งข้างหลังแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็มาสอดหน้าเส้นนะคะ แล้วก็มันจะมาโผล่ในช่องถัดมาค่ะ สอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ เฉียงเฉียงตามลายเส้นริบบิ้นค่ะ โผล่ตรงนี้นะคะ และต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยมาอีกหนึ่งเส้นค่ะ โค้งด้านหลังมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดตามลายริบบิ้นเลยค่ะ โผล่มาด้านนี้ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำไปเรื่อยจนครบทุกเส้นค่ะ นี้เราก็ปล่อยมาอีกหนึ่งเส้นแบบนี้ค่ะ โค้งข้างหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็วกมาด้านหน้าแบบนี้ มาสอดหน้าเส้นนะคะ โผล่ในช่องถัดมาค่ะ และเส้นถัดมาค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ และเส้นสุดท้ายนะคะ จะเหลือเส้นสุดท้าย เส้นนี้นะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้เราก็โค้งกลับมานะคะ แต่ว่าเส้นนี้เราจะมาสอดนะคะ หน้าเส้นของเส้นถัดมา คือเส้นที่มันเป็นกลีบอยู่แล้วนะคะ เป็นเส้นแรกนะคะ ตรงนี้เส้นแรกที่เราทำไว้ มาสอดข้างหน้านะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาโผล่ในช่องถัดมาค่ะ มันจะได้เป็นกลีบแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราไล่จัดเส้นริบบิ้นแต่ละเส้นให้กระชับค่ะ ใช้นิ้วโป้งนะคะ ประคองกลีบ แล้วก็นิ้วชี้นะคะ ประคองกลีบ ให้กลีบมันเท่าๆกันค่ะ ให้กลีบเป็นโค้งๆนะคะ จะได้สวยงามค่ะ พอเราจัดเสร็จนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้นะคะ เราจะเป็นการเก็บเส้นริบบิ้นกันค่ะ ให้เราไล่เก็บเส้นริบบิ้นแต่ละเส้นนะคะ ไปตามลายของมันเองค่ะ จากนั้นนะคะ ในส่วนเส้นริบบิ้นที่เหลือตรงนี้ เราใช้กรรไกรตัดออกให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สวยงามและน่ารักแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าต้องการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จะได้ทองหยิบน่ารักแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ